โอ้โห ขึ้นแล้วครับผม ขึ้นมาแล้ว ดูครับ อลังการงานสร้างครับผม โอ้โห ดินระเบิดขึ้นมา ดูครับ มาแล้ว มาแล้ว ชมครับ ชมครับผม สวัสดีครับผม ค่ำคืนนี้หาอยู่หากินครับ เรามีภารกิจครับผม ช่วงนี้ฝนตกเยอะครับ เห็ดปลวกงอกเยอะครับ หรือเห็ดโคนครับ นี่เป็นเห็ดโคนหลวงนะครับ ส่วนตัวคิดว่าเห็ดโคนชนิดนี้ครับ หวานที่สุดแล้วครับ และดอกใหญ่ที่สุดครับผม ตีนเห็ดจะตันและใหญ่มากครับผม แต่ละดอกนี่ใหญ่ๆเลยครับเนี่ย เพิ่งโผล่ดินออกมาครับผม วันนี้เสียงดังหน่อยนะครับ อยู่ติดถนนครับ แต่ละดอกนี่บอกเลยครับ เน้นๆครับวันนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาจิ้มดูกันครับ จุดนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนจะจิ้มจะพาชมก่อนครับ มีร่วมๆ 10 ดอกได้ครับ นี่สามดอกนะครับผม ไปดูที่อื่นกันก่อนครับ ดูเผินๆนะครับ ไม่เห็นนะครับผม ต้องดูดีๆครับ กำลังโผล่มาเลยครับผม อันนี้ดอกที่สี่นะครับ มีในดินอีกเยอะครับ แถวนี้นะครับ เห็นอะไรไหมครับ ดอกที่ห้าครับผม อันนี้ก็อีกดอกครับ เล็กๆนะครับ เดี๋ยวจะเหลือไว้พรุ่งนี้บ้างนะครับ ห้า หก อันนี้อีกดอกหนึ่งครับ เจ็ดนะครับ แต่ยังจะไม่เขี่ยนะครับ ดอกนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็สวยอยู่ครับผม อันนี้อีกดอกหนึ่งครับ นับไปนับมาลืมแล้วครับ นี่น่าจะดอกที่แปดหรือเปล่าครับ <laughs> ช่วยกันนับหน่อยครับผม อันนี้อีกดอกหนึ่ง นี่ดอกนี้ใหญ่ครับผม ไป เราเริ่มเขี่ยกันครับ อันนี้ก็น่าจะใช่นะ ดูครับ ใช่ไหม ใช่จริงด้วยครับ ดอกเล็กอยู่ครับ ใช่ครับ มองไปมองมาเราเห็นอีกแล้วครับผม นี่ก็ใหญ่เลยครับ โอ้ ไป เริ่มเอากันแล้วครับ อันนี้นะครับ เห็นดินแตกๆนี่ไหม เรายังไม่เอาครับ พรุ่งนี้ค่อยเอาครับผม อันเนี้ยเห็ดแน่นอนครับ ฟันธงเลยครับ 100% ครับ เห็ดครับผม ไป เราเอาแถวนี้กันก่อนครับ อ่ะ ดอกแรกครับผม ดูครับว่าตีนเห็ดจะใหญ่ไหม ดอกนี้จะจิ้มลงลึกหน่อยครับ โอ้ มีปัญหาแล้วครับผม เจอหินครับ ช้าหน่อยนะครับ กินของดีต้องใจเย็นๆ ขึ้นแล้วครับผม ขึ้นมาแล้ว ดูครับ อลังการงานสร้างครับผม ชัดๆนะครับ ดูครับ ดอกนี้ บอกเลย ใหญ่โคตรๆ ยังอวบ ดูมือผมครับ นี่ โอ้ เดี๋ยวมาดูดอกนี้ต่อครับ มา ดอกนี้น่าจะใกล้เคียงกันมากเลยครับผม มา ดอกนี้ครับ โอ้โห ดินระเบิดขึ้นมา ดูครับ อลังการงานสร้างอีกเลยครับ โอ้โห ดูนะ ได้ลึกมากเลยครับผม นี่ดูตีนเห็ดครับ โอ้โห หวานๆแล้วครับผม ไปต่อครับผม ดูครับ สองดอกนี่ครับ ล้นมือครับผม ดอกนี้ไม่น่าจะใหญ่เท่าไหร่ รอดอกใหญ่ เอาค่อยๆไปเอาก่อนครับ นี่ โอ้ แตกครับผม แตกครับนะ ไม่เป็นไรครับ จิ้มแล้วครับ โอ้ ครับ เอาเรื่องอยู่ครับ เอาเรื่องอยู่ เมื่อกี้บอกว่าดอกเล็กครับ แต่ใหญ่อยู่ครับ ดูครับ สามสี่ดอกปะ จัดดอกนี้สวยๆครับ เจอหินอีกแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ชมครับ ชมครับผม ไม่ธรรมดาครับ สุดๆครับผม อันนี้ครับผม จะไม่เขี่ยนะครับ ดินแตกๆเนี่ยใช่แล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเอานะครับ ผลงานจุดนี้นะครับ แต่มีหลายที่นะครับ ตรงเนี้ย มีหลายดอกอยู่ครับ ใหญ่มากๆครับผม อู้ สุดๆจริงๆ ยอมรับเลยครับ ไปต่อครับผม ดอกนี้นะครับ มองว่าดอกเล็กนะครับ เอาไม่เล็กครับผม สวยครับอีกดอกหนึ่งครับ ติดติดกันเลยครับ อันนี้ดอกเล็กแน่นอนครับ โอ้แต่ยาวครับ ก้านยาวครับผม ไม่ใช่ทุเรียนนะครับก้านยาวครับก้านเห็ดนะครับ โอ้นี่แตกครับ สวยอีกแล้วครับผม ดอกนี้ครับน่าจะใหญ่นะครับผม ได้อยู่ครับ สวยอยู่ครับผม ดอกนี้ ดูเหมือนตีนจะใหญ่นะครับ โอ้โห ยาวจริงๆด้วยเห็นไหมครับว่าแล้วยาวจริงด้วยครับ สวยครับผม ไปต่อครับ ดอกนี้ดินแข็งครับ จิ้มยากแล้วครับ เดี๋ยวย้ายที่ก่อนครับ ยากนิดนึงครับผม เป็นหินครับหินด้วยดินด้วยครับรากไม้ด้วย เริ่มขยับแล้วครับผม เรามาลุ้นกันครับ ใหญ่ไหม ลุ้นให้ตีนเห็ดยาวๆครับอร่อยนะครับตีนเห็ดชนิดนี้ครับ
หินแข็งขนาด
สวยครับ ไปเอาดอกนี้ต่อครับนี่ดอกนี้กับดอกนี้ไหนจะใหญ่กว่ากันครับ เอาต่อเลยครับจิ้มเลย ถ้าฝนตกแช่ๆดีๆดอกจะใหญ่กว่านี้นะครับ โอ้โห หัวเกือบทิ่มกับโอ้ย สุดๆครับดอกนี้ ดอกนี้สุดๆครับอ้วนมากเลย อ้วนๆเลยครับ ลืมดอกนี้ครับเป็ดก้นเห็นเองแท้ๆนะครับ จิ้มมา ยาวๆเลยลูกยาวๆครับผมยาวๆ เอาขึ้นละ มาแล้ว ยาวไหม ลุ้นก่อน ยาวสวยอยู่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ อยู่ในดินนะครับ มีเหลือหลายดอกนะครับ เราไม่เอานะครับ แถวนี้ใช่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาชมอีกทีหนึ่งครับ จุดนี้จุดเดียวครับ สวยๆ เลยครับผม สวยจริงครับ ไปชมที่อื่นกันต่อครับ หมายสุดท้ายไม่ได้สักดอกนะครับผม ผลงานค่ำคืนนี้ครับ เดี๋ยวเรามาปิ้งเห็ดกันครับ ปิ้งเห็ดโคน ปิ้งเห็ดปวกนี่สุดๆ ของเมนูเลยนะครับ มันจะหอมและอร่อยมากๆ ครับผม เดี๋ยวเราไปล้างกันครับ ล้างแล้วชมอีกทีหนึ่งจะสวยกว่านี้ครับ เป็นเงาะถอดรูปเลยนะครับ ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะครับผม